พี่คะหนูมีดอกเบี้ยอยู่ สอง แบบ หนูจะเลือกแบบไหนดี ไปชมกันค่ะ นี่แบบที่ หนึ่ง นะคะ แบบสวัสดิการนะคะ หรือว่า welfare ค่ะ ที่ สอง คือแบบนี้นะคะ ก็คือมหกรรมนะคะ พี่แต้วก็ลงรายละเอียดสรุปมาแบบนี้ ให้ทุกคนได้เคลียร์กันเลย ซึ่งเราสามารถนำไปเป็นแนวคิดได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องถามพี่ก็ได้เพราะเป็น pattern เดียวกันนะคะ คือตอนนี้หน่วยไม่เหมือนกันถูกไหมคะ นี่เป็นปีที่ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้มันเป็นเดือนค่ะ หนึ่ง ถึง หก เดือนที่ เจ็ด ถึง สิบสอง นะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่า convert ให้เป็นหน่วยเดียวกันนะจ๊ะ ก็พี่แต้วก็จะเลือกเป็นหนึ่งถึงหกเดือนที่เจ็ดถึงสิบสอง เดือนที่ สิบสามถึงยี่สิบสี่ แล้วก็เดือนที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก นะคะ เรามาวิเคราะห์แบบที่ หนึ่ง กันนะคะ นี่ หนึ่งจุดเก้าเก้า หนึ่ง ปีแรกนะ หนึ่งจุดเก้าเก้า ปีที่ สอง สามเปอร์เซ็นต์ปีที่ สาม สามจุดสามเปอร์เซ็นต์นะคะ แบบมหกรรมนะ จะเป็นแบบว่าเดือนที่หนึ่งถึงหกเนี่ย หนึ่งจุดเก้าเก้า เดือนที่เจ็ดถึงสิบสอง สามจุดหนึ่งเก้า แล้วก็ยาวมาจนถึง สาม ปีนะคะ อันนี้มีสัญญา สาม ปีนะคะ refinance ดังนั้นเนี่ย เราก็คำนวณกันมาเลยจ้า อันนี้ก็นำไปคูณ หก นะคะ หนึ่งจุดเก้าเก้า คูณ หก เนี่ยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เหมือนกัน นี่ต้องคูณ สิบสอง เพราะว่ามัน สิบสอง เดือน อันนี้ก็เหมือนกัน นี่คูณ หก นะคะ ยาวมาตรงนี้ก็เป็นคูณ สิบสอง ต้องต้องดูหน่วยนะคะ ก็คณิตศาสตร์ทั่วไป เอามา sum นะคะ ก็มาหาร สามสิบหก เดือน เพราะว่าหน่วยมันต้องเป็นเดือนถูกไหมคะ ตัวนี้นะคะก็จะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด นะ แล้วก็ตัวนี้อยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เนี่ยต่างกันแค่ ศูนย์จุดศูนย์สองหก เองนะคะ ซึ่งเราก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราค่ะ